เดี๋ยวพาไปเดินเล่นในกองถ่ายก็ได้ระหว่างรอบีฟ อยากให้คุณเจ็บ นี่คือที่ที่เราถ่ายทำ ละครกันในวันนี้นะครับ อยู่ที่อยุธยานะครับ ก็ริมแม่น้ำเลย ช่วงนี้เห็นแม่น้ำแล้วรู้สึกเศร้าๆ นี่ทุกคนอยู่ไหนกันก็ไม่รู้นะครับ เหมือนมาบุกแบบ มาบุก ทลาย คนขายยายังไงก็ไม่รู้ นี่นะครับ นี่คือสถานที่จริงๆที่นี่เป็นบ้านของนักแสดงท่านหนึ่งนะครับนั่นคือพี่ต้อมต้อมหน้าไทย เขาทำบ้านไว้ให้ถ่ายละครนะครับ นี่ก็คือที่เราเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะครับ นี่ก็คือผู้กำกับนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือลูกชายผู้กำกับนะครับ ใช่ครับ นี่ก็คือ ดาราท่านหนึ่งนะครับ นี่คือดารา
ท่านไหนครับ จะเลิกกี่โมงครับวันนี้ครับ
3 ทุ่มครับ นี่ก็คือดารารุ่นใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับ
สวัสดี
ครับผม
วันนี้เราโอเคนะ
โอเคครับ ส่วนนางเอกหายไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ไงอยู่นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว มาแล้ว มีคนเขาเรียกร้องอยากเห็นหน้า
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับแล้วหัวเป็นอะไรเนี่ย
เป็นสาวเกาหลี เป็นทรงใหม่
อาจุมา
ใช่เอาไปดันจุ่มมา เป็นไงบ้างคะ
อย่าลืมฟังเพลงใหม่ของลูกท็อปนะครับ วันนี้เพิ่งปล่อยเพลงเอาให้คุ้ม
เอาให้อยู่
เอาให้คุ้ม
ก็ถูกเอาให้คุ้มเอาให้คุ้มวันนี้เหรอ
นะ ฝากเดี๋ยว วันนี้เพิ่งปล่อย
เอาเหรอปล่อยยัง
เดี๋ยวจะปล่อยแล้วตอน บ่ายๆหรือเที่ยงวะปล่อยกี่โมงวะ
อ๋อ
อ้าว ลืมบีฟได้ยังไงเนี่ย บีฟมาแล้ว
พี่บีมเพื่อนหนูชอบ
เดี๋ยวให้บอก บีฟเข้ามา บีฟกด บีฟพิ้งค์พลอยบอกว่ามีเพื่อนชอบ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับพี่พลอยสวัสดี
พี่บีมเพื่อนชอบมากเลยค่ะ
ฝากอัดคลิปให้หน่อย
จริงเหรอ
ใช่
ชื่ออะไรครับเพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนชื่อไมค์เพื่อนชื่อไมค์
เพื่อนชื่ออะไร โอ้ชื่อไมค์ซะด้วย
เอ้ยมา
เอ่อ
เพื่อนชื่อไมค์
บอกฝากบอกไมค์ว่าชอบเหมือนกันครับ
ฮะ
โอ้ยของ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรนะบอกว่าอะไรนะ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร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 
อะไร
บอกว่าอะไรนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
บอกไมค์ว่าอะไรนะ
บอกไว้ว่าชอบเหมือนกันครับ
เอ้ย ดีใจตายแล้วตอนนี้
ว่า ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
ขอบคุณมาก
อย่าลืมนะฟังเพลงใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ แต่เราไม่มีท่าเต้นหรอบีฟทำไงดีวะ เราให้ดาว TikTok ท่าเต้นให้ไหมนี่เราอยู่กับดาว
นั่นดิ
TikTok ท่านหนึ่งนะ
อ่ะจริงเหรอพิ้งค์พลอยคิดได้เหรอ
ใช่ โอ้โหสบายตะกี้ให้ดูเพลงพี่แทนอ่ะทักครับอ่ะดูรอบเดียวเต้นได้เลย
อ่ะ ใช่เหรอ
เออรอบเดียวเต้นได้เลยกูยังเต้นไม่ได้เลยกูดู5 รอบ
เราไม่สันทัดเต้นนะดิพี่โก้ เอาเอาเอา
รอ
เอาให้เขาคิดให้หน่อยคิดให้หน่อยคิดให้หน่อย
ไม่รู้แหละเดี๋ยวจะลองดูต้องหา